สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไม้ พี่ไม้ ไม้ ไม้ ไม้อะไรไม้เอกผมชื่อไม้เอก เป็นลูกเอกมงคล นะ เดี๋ยวผมจะโตให้ดูโอ้บอกไม้ยืดออกหลายแค่วันหนึ่งวะ สูงหน้าที่ร้อยห้าสิบแล้วได้นี่ อ่า กล้วยดอน อันนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ยสาวช่วย นะ นี่แต่ของนะครับอันนี้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาอาครับ ถ่ายจับมือถ่ายครับ อืม แม่คำแพงลูกเงินอุทัย แม่แสนดี ลูกเจ้าเก่งเจ้าเก่งเป็นลูกของแก้วฟ้า ลืมสื่อครับ ไอ้แก้วแก้วเจริญ เป็นลูก ของ แก้วพญาควายเผือกแก้วพญาเป็นลูกของ แก้วฟ้า พญาควายเผือก ส่วนนี้ครับ ใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่อายุสองปี ลูกเอกมงคลครับ ลูกชายเอกมงคล คอเริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวสองปี สองปีหนึ่งเดือน โอ้ยังบ่ถึงวะ ลงไม้เกิดวันที่ยังวะ ควายผูน้อยกำลังห้าว อารมณ์ยังบ่นิ่งครับกำลังขึ้น บักแรก กำลังขึ้น กำลังคันคันเขา ครับสวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุข กันทุกคนครับ นี่ก็มาตามติดชีวิตคนเลี้ยงควายครับคนเลี้ยงควาย บ้านเรา อันนี้เป็นควายงามครับ ไม่ใช่สายพัฒนานะครับอันนี้เป็นควายงาม เลยพัฒนาแล้วครับ นี่ เลยพัฒนามาแล้ว เป็นควายงามแล้ว แม่มันสูงก็บ่สูงหลายปานใดครับแม่ ได้จากร้อยหกสิบกว่าๆนี่คือที่ดีอยู่ครับ ครับสวัสดีเลยขอขอบคุณทุกท่านครับก็บ่มีอย่างไรครับมาให้เบิ้ง ควายงาม แต่ละมือ ขอขอธรรมดานะครับ ฟูดฟาร์มครับอยู่อีกฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวจากมือเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูครับ ควายราคาหนึ่งล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่น ลูกของเจ้านครหลวงครับเดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยครับ สวัสดีและขอขอบคุณครับ